มองทางซ้าย ไม่มี เฮ้ย ใช่ไหมนะเอ๊ะปากกิดปากกิดบ้าไปแล้วไม่ใช่ปากกิด เอ๊ะแน่ หันใหม่ครับขำ เฮ้ย มองหาก่อนทีนี้ มองไป อยู่ไหนนะไปครับไปแล้วครับ แอบ เป็นยากายหาที่หลบครับแล้วไปที่จุดใหญ่ๆโอ้โหร้อนหนุมานร้อน บอกจะเป็นลม ต้องพึ่งพัดลมครับทีนี้ไปแล้วครับค่อยๆไปครับอ้าย่องไป ไอ้หนูเป็นจะไกลได้หลายตังค์แล้วลูกรีบไปลูกหนุมานมีคนเรียกที่นู้นขวามือ โอ้นี่เล่นกล้องด้วย ไปแล้วครับย่อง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  ไอ้หนูซ้ายมือ เฮ้ยเป็นจะกายไปอยู่ตรงขนมครกแล้วลูก หิวหรือเปล่าไม่รู้ขนมครก เป็นจะกายน้องบีเอ็มมีตังอยู่ในมือน่ะนี่ เรื่องผู้หญิงไวเลยตัวนี้ ขอบคุณครับอ๋อ เขาชอบแจกนางรำ นี่ เข้าใจหาที่หลบเป็นจะกายศรรามยังไม่ควักเลย นี่หลบโอ๊บ ชึบ มีเขินด้วย หนุมานอยู่ไหนอะเอออยู่นู่นครับ มาแล้วตามหาตามหา เป็นยังไง อยู่ทางฝั่งศรรามครับไม่ไม่ควักก็ไม่ไปด้วยได้มาห้าร้อยโอ้โหเฮงแล้วทีนี้ หนุมาน นางเอกดวงแก้วกับคุณป้าเขาเรียกนน ช้าอดหมดสนุกนะ ไปแล้วครับ เดินไป หนุมานขนมครกอร่อยนะ แต่คนทำเสียงดังไปหน่อย